ปาเท่าคุณผู้ชมครับ ปวกครับ ปวกเนี่ยมานักไม่นั่งเงาครับเนี่ยครับ เต็มเลยครับเนี่ย ตึงปวกตึงมด มันมาจากไหนครับเนี่ยครับ โมหูเลยครับว่ามันมากินไหมจะหมดแล้วนะครับนี่ครับ จะอีต้องกำจัดแล้วนะครับ กำจัดมือเหลือเลยนะครับ ถ้าบอกกำจัดมันมันจะมากินเรื่อยๆครับกินไม้ของเขาจนหมดนะครับ ไปเลยครับแต่พอวิธีการกำจัดปลวก ด้วยกันเลยนะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ที่มารับชมช่องพ่อเพลิน Channel ในวันนี้ครับ วันนี้พ่อเพลินก็ จะมาทำเคล็ดลับดีๆนะครับ ในการกำจัดปลวกนะครับ กำจัดปลวกยังไงให้หมดไปนะครับ เวลาปลวกมันมากิน หรือว่า มันเข้ามาอยู่อาศัยในบ้านเรือนของเรานะครับ หรือว่าจะไปกินไม้หรือว่ากินของ อย่างทุกอย่างนะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นกล่องกระดาษหรือว่าตู้เสื้อผ้านี่ก็สามารถกินได้หมดนะครับปลวกนะครับ เวลามันกินแล้วมันจะกินหมดเลยนะครับแต่วันนี้หมดปัญหาไปแน่นอนเลยครับ เพราะว่าพ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมากำจัดปลวกครับ กำจัดปลวกยังไงให้หมดไปนะครับ เดี๋ยวไปรับชมและ ไปพอวิธีการกำจัดปลวก ด้วยกันเลยนะครับก่อนที่เขาจะไปกำจัดปลวกนะครับคุณผู้ชมครับ คือเขามา พอกันนะครับว่าอุปกรณ์ของเขามีอย่างพ้องนะครับ อันดับแรกก็คือครกครับ ถ้าบ่มีครกก็ให้ ใจเครื่องปั้นนะครับ พอดีเขาไปไล่ไปนะเขาบ่มีเครื่องปั้นเขาก็ สามารถใจครกได้นะครับในการตำ อย่างที่สองก็คือ ใบมะกรูดครับ เราจะใจใบมะกรูดนะครับหนึ่งกำมือนะครับ ในใบมะกรูดก็มีสารระเหย และกรดของส้มอยู่นะครับ เวลามันได้กินนะครับ ปลวกมันได้กินของส้มหรือว่าสารของกลุ่ม เนี่ยครับ สารหอมระเหยนะครับมันก็จะ ตายหรือว่ามันจะหนีนะครับ ส่วนอย่างที่สองก็คือใบขี้เหล็กครับ เอาใจใบขี้เหล็กเนี่ยเพียงกำมือเดียวนะครับ ในใบขี้เหล็กก็จะมีสารโคโมนนะครับ จะไปทำลายระบบประสาทของปลวกนะครับ จนปลวกตายเลยนะครับเนี่ยครับใบขี้เหล็กเนี่ยครับ และอีกอย่างหนึงก็คือเกลือครับ เกลือจะมีรสเค็มเมื่อปลวก ขาดน้ำมันก็จะตายนะครับเกลือเนี่ยเขาใจเกลือเม็ดหรือว่าเกลือไอโอดีนได้หมดเลยนะครับ ส่วนอย่างที่ สี่ครับก็คือน้ำยาจากล้างจานซันไลท์ครับ อันนี้จะเป็น สาร จับใบนะครับ ก็คือไปจับตัวปลวกนะครับคือสารพวกเนี้ยครับ มันระเหยออกนะครับเวลาโดนตัวปลวกนะครับ เดี๋ยวเรามาพอวิธีการย่าเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับใบมะกรูดครับ คือเฮา หั่นนะครับ เป็น ชิ้นเล็กๆหรือว่าชิ้นน้อยๆนะครับ นี่ครับหั่นแบบนี้นะครับ เอาแบบง่ายๆเลยครับ กลางให้กลางน้าสามารถจะได้หมดครับ เอาใจแค่หนึ่งกำมือเองนะครับ หั่นประมาณนี้ครับ หั่นเสร็จแล้วก็ เอาใส่ในครกเลยครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็คือนี่ครับ ใบขี้เหล็กครับ ใส่ไปแล้วครับหนึ่งกำมือครับ ใบขี้เหล็กนี่ขอแนะนำเอาเป็นใบแก่ๆนะครับ เพราะใบแก่ๆนี่จะมีสรรพคุณ หนักกว่าใบอ่อนนะครับ เนี่ยใบแก่ๆแบบนี้ครับ ใส่ไปเลยครับ หนึ่งกำมือของเขานะครับ ใหญ่ไปเลยนี่ เสร็จแล้วครับ ใส่เกลือไปเลยครับ เกลือเนี่ยก็คือหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ประมาณนี้ครับหนึ่งช้อนโต๊ะครับ เห็นไหม เสร็จแล้วก็ตำครับ ตำตำให้ละเอียดเลยนะครับ ถ้ามีเครื่องปั่นก็จะดีน้อยนะครับ ปั่นคำเดียวหนึ่งครับ แต่ถ้าผมมีก็เนี่ยครับครกนี่แหละครับ เวลาจะ จะตำเขาก็ย่อน้ำลงไปให้น้อยครับ นี่ ตอนแรกนึกว่าตำมาเตะนะครับ แต่ผมแม่นครับ ตำยากำจัดปลวกเอง นี่ครับ เวลาเขาตำนะครับ มันก็น่าจะเรียกแล้วนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วคือเขาใส่น้ำลงไปนะครับ ในครกนี่แหละครับ หนึ่งลิตร นะครับว่าใจครกจากครกนะครับ บีบีมกำครับ เสร็จแล้วเขาจะมาใส่ ภาชนะของเขานะครับ ในการกรองนะครับ เวลากรองนี่ใจผ้าหรือว่า ตะแกรงแบบนี้ได้หมดนะครับ กรองเอาแต่น้ำมันนะครับ เนี่ย ควัดเลยครับใจมือควัดออกเลย เนี่ย เสร็จแล้วใจมือของเขาเนี่ยครับ บีบกำครับ เนี่ย น้ำมันจะออกครับ น้ำยาของ มะกรูดครับใบขี้เหล็กนะครับเกลือก็อยู่ในนี้หมดครับ เนี่ย เป็นน้ำ เข้มข้น เสร็จแล้วบอกปอก็ใส่น้ำน้อยนึงครับ เพราะว่าน้ำนี่เขาใจหนึ่งลิตรนะครับ เสร็จแล้วนี่ก็ทิ้งเลยครับ เอาหัวใจหัวใจกับน้ำ นี่ ก็ครับ น้ำยากำจัดปลวกครับ แต่ยังหมด เสร็จเนี่ยนะครับเดี๋ยวเขาจะใส่ น้ำยาล้างจานไปอีกนะครับ เนี่ยน้ำยาล้างจาน เราใส่ลงไปเลยครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครับ ก้นเลยครับ นี่มันจะเป็นฟองแล้วครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับอันนี้เสร็จแต้ๆนะครับเนี่ยครับ ก็คือไปกำจัดปลวกได้เลยครับ เทครับเทใส่เครื่องพ่น หรือว่าจะใส่บัวรดน้ำก็ได้นะครับไปหดน้ำ หดตรงติดปลวกมันมีนะครับ แต่ใส่เครื่องพ่นหรือว่าป๊อกกี้แบบนี้จะสะดวกสบายกว่านะครับ มันต้องใส่เต็มหลายนะครับ แล้วก็ปิดฝาเลยครับ เขย่าหมูกำครับนี่ ไปเลยครับไปบอกหมอกปวกที่มันมากินไม้ของเฮากันเลยนะครับ อ๋อหันก็ครับเนี่ย ตึงมดตึงปวกครับเต็มเลย เนี่ย หันก็ครับเด้อเต็มเลยฉีดเลยครับ รับรองแน่ครับตายแน่นอนครับ เจอน้ำยาสูตรเด็ดนี่เข้าไปครับ ฉีดมดเลยนะครับมดนี่มันจะตายก็ครับ มันน่ารอดนะครับ พอแล้วมดแข็งๆแบบนี้มันจะสู้น้ำยาได้ป่ะครับ แต่ปวกแน่ๆครับ ก็คือเหมือนรอดละปวกนะครับ ตายแน่นอนเห็นบ่ ตายแล้วครับแน่นิ่งเลยครับ มากระดุกกระดิกเลยเห็นก็ โอ้น้ำยาสูตรนี่ แน่นอนแน่นอนครับ กำจัดปลวกได้แน่นอนครับ มีมันก็มีมันก็ เต็มเลยเนี่ย เนาะมันกินไหมนะครับ โอ้ยกินไปกินเงาเนาะ กินมาเหลือเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่หันละหันละเนี่ยวิ่งออกมา วิ่งมาหาที่ตาย วิ่งมาหาที่ตายเตี๋ย เนี่ยเต็มเลยเห็นก็ครับเดี๋ยววิ่งออกมา วิ่งออกมากับเซตน่ะ เดี๋ยวเซตมากองดองไงเนาะเนี่ย เจอเข้าไป ที่ไหนมีไม้นะครับ ที่นั่นก็คือมีปวกแน่นอนครับ เฝ้ากำจัดนะครับอันมันกินหมดนะครับไม้ของเฮานะครับ บ่เหลือแน่นอนครับ เสาบ้านเสา เฮียนจะ หรือว่าจะเป็น เสากลางให้กลางนา กินหมดแน่นอนครับถ้าเฮาบ่กำจัดนะครับ เนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ยเห็นบ่ ดินแล้วครับบ่รอดแล้ว ตายแน่นอนแบบนี้ครับ เห็นจะได้ไหมครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดก็ครับน้ำยากำจัดปลวกในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ